ได้ตั้งเป้ากันว่าปีนี้เราน่าที่จะลดการสูญเสียบนท้องถนนลงให้ได้สัก 5% นะครับของ ตัวเลข 3 ปีเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มนี้เนี่ยก็ถือว่าพวกเราได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องจากปี 2559 เนี่ยเรามีคนไทยเสียชีวิตบนท้องถนนประมาณสัก 22,000 ราย ในปี 2559 ปี 2563 เนี่ยนะครับผ่านมา 4 ปี ตัวเลขมันลดลงทุกปี ลดลงเหลือประมาณสัก 17,000 เศษๆนะครับ เพราะฉะนั้น ปีนี้คาดหวังว่าเราจะให้ตัวเลขลดลงสัก 5% นะครับ 5% ซึ่งถ้าได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการที่จะ ช่วยกันเริ่มตั้งแต่ ในด่านครอบครัวนะครับ ในครอบครัวต้องช่วยกันดูแลนะครับ ต้องช่วยกันเตือนบุตรหลาน นะครับ แล้วก็ด่านชุมชนก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ต่อเนื่องไปถึงวันครอบครัว วันผู้สูงอายุเนี่ย เราจะมีลูกหลานมาเยี่ยมญาติเยี่ยมบ้านกัน แล้วก็วิถีชีวิตหนึ่งก็คืออาจจะมีการดื่มกัน แล้วทำให้ มีอาการมึนเมาแล้วก็ ไปขับรถไปใช้ยานพาหนะ ก็เสี่ยงต่อการก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเราดูสถิติเนี่ย เกิดจาก 1 ขับรถความเร็วสูง 2 ดื่มแล้วขับ เพราะฉะนั้น 2 มาตรการนี้จะต้องช่วยกันดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ การใช้รถที่ขับใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ แล้วก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกหรือไม่สวมหมวกนิรภัย อันนี้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้ขอความร่วมมือ กับผู้ปกครองหรือว่ากับ ครอบครัวทุกครอบครัวนะครับ ช่วยกันดูแล เรียกว่าด่านครอบครัว แล้วก็ในชุมชนก็เรามีด่านชุมชน นอกจากนั้นก็อาจจะมีจุดตรวจต่างๆของสปท.ซึ่งศูนย์ความปลอดภัยทางถนนตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับองค์กรปกครองท้องถิ่น ทั้ง 3 ระดับนี้ก็ต้องประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในการที่จะ ดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์นี้ครับ ต้องขอความร่วมมือจากอาสาสมัคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสม.นะครับ ต้องดูทั้งเรื่อง ความปลอดภัยทางถนน และก็ดูทั้งเรื่องความปลอดภัยของโควิด -19 ด้วยนะครับ หรือว่าโควิด -19 ด้วย อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้พวกเราได้เที่ยวสงกรานต์กันอย่างสบายใจครับ
ค่ะท่านได้มีการเขาเรียกว่าเน้นย้ำ
การแพทย์ฉุกเฉินกับศูนย์ความปลอดภัยทางถนนเนี่ยต้องทำงานกันอย่างใกล้ชิด รถการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าหน่วยทั้งทั่วประเทศเนี่ยก็อยากจะให้นำรถทั้ง 5,000 กว่าคันเนี่ยมาจอด อยู่ในที่ที่เป็นจุดตรวจนะครับ สัญญาณไฟวาบก็ควรจะใช้ ให้ถูก ต้องกับเวลาด้วยนะครับ เราเอารถสัญญาณไฟวาบหรือสัญญาณไฟฉุกเฉินเนี่ยมาจอดไว้ในจุดตรวจต่างๆ ก็จะได้เตือนใจแล้วก็จะได้สร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตพี่น้องประชาชน และหากมีเกิด เหตุร้ายต่างๆขึ้น ก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็จะสามารถช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุไว้ได้ด้วยนะครับทำให้บาดเจ็บน้อยลงหรือว่าลดการสูญเสียชีวิตครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ท่านอวยพรปีใหม่ไทยหน่อยค่ะ
ก็ใน วันสงกรานต์ซึ่งถือเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานะครับ ก็ถือโอกาสนี้กราบอวยพรให้ ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็ขอให้พวกเราได้ ใช้โอกาสวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันประเพณีวันปีใหม่ไทยเรา วันผู้สูงอายุวันครอบครัวเนี่ยได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุให้อยู่กับลูกกับหลานได้ตราบนานแสนนานครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ วันสงกรานต์ด้วยครับ
I can't think nothing better than spending my day with you.